Asia Focus รู้รอบเอเชียวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของอาเซียนกันต่อครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีของการรวมกลุ่มเป็นประชาคมภูมิภาคอาเซียนนะครับแรกเริ่มเดิมทีครับเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อลัทธิชาตินิยมนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันการเผยแพร่ของลัทธิคอมมิวนิสต์ในยุคอดีตครับแต่หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เราทราบกันแล้วนะครับว่าอาเซียนนั้นเป็นกลุ่มประเทศที่มีศักยภาพสูงทั้งด้านจำนวนประชากรขนาดพื้นที่ทรัพยากรธรรมชาติตลอดจนความสามารถทางด้านอุตสาหกรรมและการเป็นแหล่งลงทุนชั้นนำของโลกมายาวนานทำให้การรวมตัวกันของชาติสมาชิกอาเซียนเป็นสิ่งที่น่าจับตามองเนื่องจากจะทำให้บทบาททั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองและสังคมของภูมิภาคนี้โดดเด่นขึ้นมากในเวทีโลกเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันต่อกับเรื่องราวของอาเซียนมหาอำนาจใหม่ของโลกซึ่งมีประวัติศาสตร์ของความร่วมมือกันมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีจุดเริ่มต้นนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ โดยประเทศไทย มาเลเซียและฟิลิปปินส์ได้ร่วมกันจัดตั้งสมาคมอาสาหรือว่า Association of Southeast Asia เอ เอส เอ ขึ้นมาเพื่อการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมแต่ก็ดำเนินการได้เพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นก็ต้องหยุดชะงักลงเนื่องจากความผกผันทางการเมืองระหว่างอินโดนีเซียกับมาเลเซียและการเสียดินแดนปราสาทพระวิหารให้กับกัมพูชาของไทยจนเมื่ออินโดนีเซียและมาเลเซียนั้นสามารถฟื้นฟูสัมพันธภาพระหว่างกันจึงได้มีการแสวงหาลู่ทางการจัดตั้งองค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจขึ้นในภูมิภาคที่เรียกว่าสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นมาอีกครั้ง ในครั้งนั้นนะครับประเทศไทยซึ่งอยู่ในรัฐบาลของจอมพลถนอมกิติขจรโดยมีนายถนัดคอมันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยได้ลงนามในปฏิญญากรุงเทพที่พระราชวังสรานรมเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งลงนามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของชาติสมาชิกก่อตั้ง ห้า ประเทศได้แก่นายอดัมมาลิกแห่งอินโดนีเซียนายนาซิโซรามอสแห่งฟิลิปปินส์อับดุลราซักแห่งมาเลเซียเอสราชารัตนำแห่งสิงคโปร์และถนัดคอมันของประเทศไทย หากพิจารณาให้ละเอียดครับเราจะพบว่าจุดประสงค์ดั้งเดิมของการก่อตั้งอาเซียนขึ้นมาในยุคแรกเริ่มเป็นเหตุผลด้านการเมืองและความมั่นคงเป็นหลักเนื่องจากในยุคนั้นมีการแผ่ขยายของลัทธิคอมมิวนิสต์ในขณะที่มหาอำนาจตะวันตกซึ่งเป็นที่พึ่งเดิมก็เริ่มเสื่อมความนิยมลงทำให้เกิดแนวคิดของการรวมตัวกันของประเทศในภูมิภาคเพื่อให้เกิดความร่วมมือและสร้างความเข้มแข็งต่อต้านกับลัทธิคอมมิวนิสต์ได้ นอกเหนือจากเหตุผลเรื่องของการเมืองและความมั่นคงแล้วนะครับ การก่อตั้งอาเซียนก็ยังมีเหตุผลด้านการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกด้วยเช่นกัน ซึ่งการจัดตั้งกลุ่มอาเซียน เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับการรวมกลุ่มของประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรป ก็ถือว่ามีความแตกต่างกันในเชิงวัตถุประสงค์ เนื่องจากกลุ่มอาเซียนนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสนับสนุนความเป็นชาตินิยมเป็นหลัก ทำให้หลังจากเกิดความร่วมมือแล้วแต่ละประเทศก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง และไม่ได้มีการใช้กฎหมายหรือนโยบายด้านเศรษฐกิจร่วมกันแต่อย่างใด อาเซียนนะครับถือว่าเป็นกลุ่มที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ แรกเริ่มเดิมทีมีชาติสมาชิกอยู่ ห้า ประเทศด้วยกัน ก่อนที่จะมีการขยายขึ้นมาตามลำดับ และปัจจุบันก็มีชาติสมาชิกอยู่ถึง สิบ ประเทศ ตอนหน้าครับเราจะมาติดตามกันต่อสำหรับการขยายตัวของความร่วมมือของกลุ่มอาเซียน ติดตามกันได้ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Asia Focus รู้รอบเอเชียนะครับวันนี้ยังคงพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกลุ่มอาเซียนครับอย่างที่เราได้รายงานคุณผู้ชมไปในตอนที่ผ่านๆมานะครับว่าแรกเริ่มเดิมทีในยุคก่อตั้งอาเซียนนั้นมีชาติสมาชิกแรกเริ่มเพียงแค่ห้าชาติครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการขยายตัวของการรวมกลุ่มของประชาคมอาเซียนที่มีชาติสมาชิกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆรวมทั้งไปติดตามว่าเรามีหลักเกณฑ์อย่างไรในการรับชาติเข้ามาเป็นสมาชิกของอาเซียนครับ ในการก่อตั้งกลุ่มอาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แรกเริ่มนั้นมีสมาชิกเพียงแค่ห้าประเทศแต่หลังจากนั้นก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเป็นสิบชาติอย่างเช่นในปัจจุบันนอกจากนั้นก็ยังมีการเตรียมพิจารณารับชาติสมาชิกเพิ่มเติมอยู่เป็นระยะระยะด้วยยกตัวอย่างเช่นสองชาติล่าสุดที่กำลังอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อเข้ามาเป็นสมาชิกในอนาคตก็ได้แก่ประเทศปาปัวนิวกินีและประเทศติมอร์ตะวันออกสำหรับเกณฑ์การเข้าเป็นสมาชิกของอาเซียนนั้นเมื่อสมัยเริ่มแนวคิดการก่อตั้งอาเซียนผ่านปฏิญญากรุงเทพในปี สองพันห้าร้อยสิบ ปฏิญญากรุงเทพนั้นแทบไม่ได้วางเงื่อนไขการเข้ามาเป็นสมาชิกเอาไว้เลย โดยกำหนดไว้แต่เพียงว่าประเทศนั้นจะต้องตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และรัฐนั้นจะต้องมีสถานเอกอัครราชทูตอยู่ในทุกประเทศสมาชิกปัจจุบันของกลุ่มแต่ในส่วนของหลักเกณฑ์อื่นนั้น อาเซียนไม่ได้มีเกณฑ์การรับสมาชิกทั้งในด้านลักษณะของรัฐบาลระบบหรือว่าทิศทางอุดมการณ์ของประเทศนโยบายเศรษฐกิจหรือระดับการพัฒนาเนื่องจากเหตุผลก็คือประเทศในภูมิภาคนี้มีความแตกต่างกันเป็นอย่างมากมีทั้งประเทศที่เป็นประชาธิปไตยประเทศที่ปกครองโดยทหารประเทศที่เป็นสังคมนิยมมีประเทศที่พัฒนาทางด้านเศรษฐกิจมานานหลายสิบปีและประเทศที่ยังปิดประเทศอยู่และขาดความเจริญอยู่มากดังนั้นครับหากมีเกณฑ์ดังกล่าวมากำหนดการเข้าเป็นสมาชิกแล้วองค์การความร่วมมือในภูมิภาคนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นและได้รับการยอมรับได้เลยในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตามครับปัจจุบันหนึ่งในเกณฑ์การรับสมาชิกที่เพิ่มขึ้นมาก็คือสมาชิกในอนาคตจะต้องยอมตกลงลงนามหรือเข้าร่วมกับสนธิสัญญาแถลงการและความตกลงทั้งหมดในอาเซียนเริ่มตั้งแต่ที่ระบุไว้ในปฏิญญากรุงเทพเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ และที่เพิ่มเติมรวมทั้งพัฒนาขึ้นมาในสนธิสัญญาแถลงการและความตกลงของอาเซียนในเวลาต่อมาอย่างเช่นเรื่องการเข้าร่วมเป็นเขตการค้าเสรีอาเซียนเป็นต้น สำหรับจำนวนสมาชิกนะครับเมื่อครั้งลงนามในปฏิญญากรุงเทพอาเซียนมี ห้า ชาติสมาชิกได้แก่อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า รัฐปาปัวนิวกินีก็ได้รับสถานะผู้สังเกตการณ์ซึ่งหมายถึงประเทศที่มีศักยภาพในการเข้ามาเป็นสมาชิกในอนาคต ถัดมากลุ่มอาเซียนก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเมื่อบรูไนดารุสลามเข้ามาเป็นสมาชิกลำดับที่ หก เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพียงแค่สัปดาห์เดียวหลังจากที่ประเทศได้รับเอกราชเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมในปีนั้น และวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เวียดนามก็เข้ามาเป็นสมาชิกลำดับที่ เจ็ด ไม่นานหลังจากนั้นลาวและพม่าก็ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกประเทศที่ แปด และ เก้า ตามลำดับในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ส่วนกัมพูชามีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกแต่ถูกเลื่อนออกไปก่อนจากปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศจนกระทั่งในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กัมพูชาก็ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกประเทศที่ สิบ ของกลุ่มอาเซียนหลังจากที่รัฐบาลกัมพูชามีความมั่นคงแล้ว หลังจากที่อาเซียนนะครับได้มีการรวมกลุ่มสมาชิกแล้วก็มีจำนวนชาติสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็น สิบ ชาติในปัจจุบันกลุ่มอาเซียนครับก็ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์กับภายนอกกลุ่มด้วยเช่นกันในตอนหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวดังกล่าวรอติดตามกันได้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Asia Focus รู้รอบเอเชียวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักเพิ่มเติมกับภูมิภาคอาเซียนนะครับเพื่อรับกับกระแสการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ในอีก สาม ปีข้างหน้าครับในตอนนี้นะครับเราจะไปดูความพยายามในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างชาติสมาชิกอาเซียนกับประเทศอื่นนอกภูมิภาคนะครับจนทำให้เกิดความสัมพันธ์อย่างเช่นอาเซียนบวกสามอย่างในปัจจุบัน หลังจากที่อาเซียนนะครับได้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นและมีความร่วมมือที่พัฒนาขึ้นมาตามลำดับกลุ่มอาเซียนก็เริ่มมีแนวคิดในการขยายความร่วมมือไปยังประเทศมหาอำนาจโดยเฉพาะในเอเชียอย่างเช่นจีนญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้จนสำเร็จอย่างเช่นในปัจจุบันแต่การพัฒนาความสัมพันธ์ดังกล่าวก็ไม่ง่ายนัก แรกเริ่มเดิมทีแนวความคิดในการร่วมมืออย่างเป็นทางการกับชาตินอกกลุ่มอาเซียนเกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยประเทศมาเลเซียในขณะนั้นได้เสนอให้มีความร่วมมือทางเขตเศรษฐกิจของเอเชียตะวันออกซึ่งประกอบไปด้วยประเทศกลุ่มสมาชิกอาเซียนสาธารณรัฐประชาชนจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ โดยมีเจตนาเพื่อถ่วงดุลอิทธิพลของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเพิ่มพูนขึ้นอย่างมากในความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปกและภูมิภาคเอเชียโดยรวม แต่ว่าข้อเสนอดังกล่าวนั้นก็ถูกยกเลิกไป เพราะได้รับการคัดค้านอย่างหนักจากญี่ปุ่นและสหรัฐ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ ข้อเสนอของมาเลเซียถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งในการประชุมที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งรู้จักกันในนามการริเริ่มเชียงใหม่ และก่อให้เกิดการรวมกลุ่มระหว่างกลุ่มสมาคมอาเซียน และประเทศในเอเชียอีก สาม ประเทศได้แก่จีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ในนามอาเซียนบวกสามในท้ายที่สุด ผู้นำของประเทศสมาชิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาเถรโมฮัมหมัดแห่งมาเลเซียนั้น ตระหนักถึงความจำเป็นในการรวมกลุ่มประเทศกันอย่างจริงจัง โดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อาเซียนได้เริ่มก่อตั้งองค์กรหลายแห่งในความพยายามที่จะบรรลุเป้าหมายดังกล่าว อาเซียนบวกสามนะครับเป็นองค์กรแรกที่ถูกก่อตั้งขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระชับความสัมพันธ์กับจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ นอกจากนั้นอาเซียนยังมีแนวคิดเดียวกันในการชักชวนอีก สาม ประเทศเข้ามาร่วมด้วย อย่างเช่นอินเดีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ รวมทั้งมีการวางแผนให้กลุ่มดังกล่าวเป็นรากฐานของประชาคมเอเชียตะวันออกในอนาคต หลังจากนั้นครับก็ได้มีการจัดตั้งกลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิอาเซียนขึ้น เพื่อศึกษาผลกระทบทั้งในด้านบวกและด้านลบของนโยบายดังกล่าว รวมไปถึงความเป็นไปได้ในการร่างกฎบัตรอาเซียนในอนาคต นอกจากนี้นะครับในเวทีระดับโลก กลุ่มอาเซียนเองก็พยายามที่จะยกระดับบทบาทของตนเอง โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กลุ่มอาเซียนได้รับสถานภาพเป็นผู้สังเกตการสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ซึ่งกลุ่มอาเซียนก็ได้มอบสถานภาพหุ้นส่วนการอภิปรายให้แก่สหประชาชาติเป็นการตอบแทน สำหรับการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างชาติอาเซียนกับชาติอื่นนอกภูมิภาคนะครับ ต่างก็มีพัฒนาการที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาเป็นลำดับ โดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้มีการลงนามความตกลงการค้าเสรีระหว่างภูมิภาคอาเซียน สิบ ประเทศ กับนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย โดยมีการประเมินกันว่าความตกลงการค้าเสรีนี้จะช่วยเพิ่ม จี ดี พี ในทั้ง สิบสอง ประเทศขึ้นมามากกว่า สี่สิบแปด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจุดยืนที่ชัดเจนของอาเซียนในการพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศโดยรอบภูมิภาค นอกเหนือไปจากการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างชาติสมาชิก ผ่านการรวมกลุ่มกันเป็นประชาคมอาเซียน ในตอนหน้านะครับเราจะมาดูเวทีการประชุมของสุดยอดผู้นำในกลุ่มอาเซียนครับ ซึ่งจะเป็นเวทีสำคัญในการกำหนดแนวทาง แนวนโยบายและการแก้ไขปัญหาในภูมิภาคครับ